สมุนไพรจ้ะ
วันนี้ทำอะไรกินเมนูอะไรเนี่ย
นึ่ง
นึ่งไก่
สมุนไพร
นึ่งไก่สมุนไพร น่ากิน
กระดูกตอนนี้
หอมไหมไม่หอม อะไรเราหนึ่ง
หนึ่งร้อนแล้วออก
ครับวันนี้นึ่งไก่สมุนไพรครับผม ครับ ทะโร วันนี้เมนูเด็ดครับ นั่นนะ ครับวันนี้จะนึ่งไก่ครับใส่สมุนไพร ใส่ข่า ตะไคร้ หอมกระเทียมครับนะนะ ครับผมก็ได้ทำการก่อไฟแล้วเรียบร้อย แต่แค่ นึ่งอย่างเดียว ครับดูลูกสาวครับ ร่างผม
โอ้แดงเลยอ่ะ
อืมแดง ไปถ่ายแม่ครัวก่อน
ล้างยังอยู่
เมนูสุดเด็ด นึ่งไก่ใส่สมุนไพร ขิงข่าตะไคร้ ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด
เหรอ เราใส่ด้วยของเรา
อืมคือ
ลอง
นั่นนะครับใส่ใบตองครับผมลงตูด นี่ ก็เอาไก่มาเลี้ยงใส่ใบตองครับ เลี้ยงให้มันเต็มนะครับผมก็เอาไปนึ่ง
สบายครู
ไปนึ่งใส่เตาไว้ครับผมเดี๋ยวรออีกสักครู่ครับ ไกลๆเปิดนะ นี่ครับ เอามานึ่งใส่เตาครับ เดี๋ยวรอประมาณอีกสักพักครับผม เดี๋ยวก็ค่อยมาดู
หรอ มั่วเอามั่ว ไปคนเอามั่ว
ครับ โอ้ อีกสักครู่เราค่อยมาดู ว่ามันจะน่ากินแค่ไหน
เดี๋ยวตามน้ำจิ้มก่อน
จุไฟก่อนครับ ไฟยัง ฝนไม่ตกเราฝนไม่ตกหรอก ฝนไม่ตกหรอก
บอกอ่ะ
ครับวันนี้ก็มันจะทำน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้ม เอาไว้จิ้มไก่นึ่งครับเวลามันสุกครับ
อืม
เค็มแล้ว
ไม่เค็มหรอก ตัวเค็มร้อน
จุไฟก่อน
อืม
จุไฟก่อน
เอาถั่วนะพริกถั่ว
พี่อยู่ส่วนมีเหรอ
นี่เดี๋ยวตำเปรี้ยว
แพ้ถั่วมีเหรอ
นี่ไง
หายถั่วไม่มีถั่วเลย
จิ้มถั่ว น้ำจิ้มหวาน อืมอืมชิมดูอร่อยไหม
อืม
แซ่บบ่
แซ่บเวอร์
งานทุกสีสัน
มันจะหอมมากเลยมือเหมือนมันสุกนะ
น่ากินเลยครับ น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม ฝีมือครับ เมียครับ เมียสุดที่รัก
สุกแล้วเนี่ยเนี่ยดูเนื้อดิ
ครับ สีสันน่ากินน่ารับทานมากเลยครับ
อีกสักหน่อยกัน
ครับอีกสักครู่ครับผม
สุกแล้ว อ่ะ
โอเคครับผมอีกสักครู่ครับเดี๋ยวก็ เริ่มจะสุกแล้วครับผม
สุดยอดเนาะ
สุกเรียบร้อยครับผมป่ะเดี๋ยวผมจะมาดูสีสีสันครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม ไก่นึ่งอบสมุนไพรครับกับ กับมีน้ำ จิ้มครับผม ถ้วยครับ นะครับผม เสร็จเรียบร้อย นี่ก็ หิวข้าวแล้วครับผม ครับเดี๋ยวผมก็จะทำไม ทีเดียวก็เอาข้าวมาครับผม ครับน่ากินนะครับท่านผู้ชมครับ ไก่นึ่ง อบสมุนไพรครับผมนานา ครับ เสร็จเรียบร้อย ครับมาครับผมมากินข้าวด้วยกันครับ โอ้ย มาครับมาครับ กินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง
อร่อยมาก
อืม
อืม
ขอให้กินข้าวเด้อ เออฮะเออ คนดีเสียหมด
ฮะ
คนดีๆเสียหมด
มันเสิร์ฟมันชิมนะ
อืมไปอยู่นู่น
อืม
อืม โอเคครับนะนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับก็สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ